สวัสดีครับทุกๆคน เรากำลังอยู่ในชุดคลิปซีรีส์วิเคราะห์พฤติกรรมของหมอโฌนในซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์พูดถึงพฤติกรรมอย่างหนึ่งของหมอโฌนคือวิธีการแนะนำตัวแบบที่โลกไม่ลืมแน่นอนทำไมหมอโฌนถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ เราไปดูคลิปกันครับว่าหมอโฌนมีวิธีแนะนำตัวอย่างไรกัน
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์โฌน เจตมีชัยอายุ ยี่สิบหก ปี แพทย์ประจำบ้านปีหนึ่ง ผมเป็นออทิสติก ผมชอบกระต่าย ผมชอบดูพระจันทร์ และผมชอบวาดรูป ผมสามารถดูทีวีติดต่อกันได้หลาย ๆ ชั่วโมง ข้อดีของผมคือค่าสายตาผมปกติ ยินดีที่รู้จักครับ ผมถูกวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติก ชนิด High Function Autism ผมอาจจะเข้าสังคมไม่เก่ง แต่ผมอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนครับ
ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเกิดคำถามครับว่า เอ๊ะทำไมหมอโฌนถึงมีวิธีแนะนำตัวที่เป็น pattern แบบนี้ คือไม่ว่าหมอโฌนจะไปที่ไหนนะครับ หรือว่าแนะนำตัวกับใคร ก็จะแนะนำตัวแบบนี้แหละตลอดเวลาเลยนะ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ซีรีส์เรื่องแรกนะที่มีแบบนี้นะครับ อย่างผมก่อนหน้านี้ก็เคยดูซีรีส์ของอูยองอูนะครับ ทนายอูยองอู แกก็มีวิธีแนะนำตัวที่เป็น pattern แบบนี้เหมือนกันนะครับนะ ทีนี้เนี่ยอาจจะเกิดคำถามครับว่าอะไรทำให้หมอโฌนมีพฤติกรรมการแนะนำตัวแบบนี้ แล้วออทิสติกที่เป็นกลุ่ม High Functioning Autism เนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเขามีวิธีแนะนำตัวเป็น pattern แบบนี้หรือเปล่านะครับนะสำหรับคำถามของคำตอบนี้ครับว่าเอ๊ะทำไมหมอโฌนถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ที่แนะนำตัวเป็น pattern ตลอดเวลาเลยครับคำตอบง่ายๆก็คือตัวแปรสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นนะนะคือหมอโฌนเนี่ยก็คือมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือเขามีลักษณะที่เขาไม่ยืดหยุ่นนะครับพอเขาไม่ยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหมกมุ่นทำอะไรแต่สิ่งซ้ำๆเดิมๆนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรตามสภาพแวดล้อมเท่าไหร่นะครับก็คือสภาพแวดล้อมเปลี่ยนยังไงฉันก็จะเป็นแบบนี้ของฉันเรื่อยๆฉันชอบกินอะไรฉันก็จะกินแบบนี้เรื่อยๆโดยที่ไม่สนใจว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็วิธีการมองโลกของเขาเนี่ยเขาจะมองอะไรที่พอไม่ยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ยเขาจะมองตามความเป็นจริงเป๊ะๆเลยนะครับมองทุกอย่างเป็น fact หมดนะแล้วก็มองทุกอย่างเป็นขาวดำถูกผิดหมดนะครับมองทุกอย่างเป็นตรรกะนะครับอารมณ์เหมือนกับคอมพิวเตอร์เหมือนกับเครื่องจักรเหมือนกับ machine อย่างนั้นนะครับนะก็คือจะมองทุกอย่างเป็นแค่ขาวดำถูกผิดแล้วก็ชอบมองอะไรที่เป็นคำสั่งเช่นหากว่าคำสั่งเป็นแบบนี้ก็อันนี้อยู่ใต้คำสั่งอันนี้ก็จะต้องอยู่ใต้คำสั่งอันนี้ตลอดเวลาเท่านั้นโดยที่ไม่ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานว่าหน้างานบางทีมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นหากหมอโฌนถูกออเดอร์คำสั่งมาว่าวิธีแนะนำตัวต้องแนะนำตัวแบบนี้เขาก็จะแนะนำตัวแบบนี้เป็น pattern แบบนี้ไปตลอดเวลาไม่ว่าสถานการณ์แบบไหนแนะนำตัวกับใครอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะแนะนำตัวแบบนี้เพราะเขาไม่ยืดหยุ่นนั่นเองเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญก็คือหมอโฌนเนี่ยขาดทักษะสังคมพอไม่มีทักษะสังคมปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าเขาก็จะไม่สังเกตสีหน้าอารมณ์คนอื่นว่าเป็นอย่างไรเขาจะไม่สังเกตว่าพูดคุยกับใครนะครับมารยาทแบบนี้ต้องทำแบบไหนอะไรแบบนี้เขาจะไม่รับรู้อะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะรับรู้แต่ตีความไม่ออกอะไรแบบนี้อาจจะตีความสีหน้าอารมณ์ไม่ออกตีความบริบทไม่ออกว่าบริบททางสังคมแบบนี้ต้องแบบแบบไหนต้องพูดแบบไหน อย่างไรถึงจะเหมาะสมอะไรแบบนี้เนาะพูดกับคนนี้กับพูดกับคนนี้ก็แตกต่างกัน พูดกับเพื่อนกับพูดกับอาจารย์ก็แตกต่างกัน เพราะเรารู้ว่าบริบททางสังคมมันแตกต่างกัน วิธีการพูดคุยระดับภาษานะครับ ระดับน้ำเสียง ระดับการพูดเล่นพูดจริงอะไรพวกนี้มุกหรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป แต่หมอโชเนี่ยจะไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นภาวะบกพร่องของออทิสติกที่ว่ามีความบกพร่องเรื่องของทักษะสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีความปรับเขาจะเรียกว่าเขาจะไม่มีความเข้าใจตรงนี้ จะไม่เข้าใจอารมณ์ผู้อื่น ไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอะไรแบบนี้ดูเหมือนจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะดูมีก็ได้นะครับในบางคน หรือว่าบางคนเนี่ยก็ เราเรียกว่าคือดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่มี แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเขาอาจจะมีนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะแสดงออกไม่เป็นอะไรแบบนี้มากกว่าแบบนี้เนาะ หรือว่าออทิสติกหลายๆคนเนี่ยดูเหมือนหุ่นยนต์เลยแบบคิดแบบถูกผิดถูกผิดขาวดำขาวดำนะครับอ่าแบบถ้าเป็นภาษา เลขฐานสองเขาก็เรียกว่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งใช่ไหมอย่างเดียวแบบนี้เนาะแต่ว่ามันก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็คือคนนะครับเขาก็คือมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีอารมณ์เพียงแค่ว่าเขาถ่ายทอดอารมณ์ไม่เก่งแค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในตอนอื่นๆกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยเรามาพูดถึงภาพรวมก่อนว่าทำไมหมอโชนถึงมีวิธีแนะนำตัว pattern แบบนี้คำตอบง่ายๆคือเขาไม่ยืดหยุ่นแค่นั้นเองครับมีแค่นี้เองเขาไม่ยืดหยุ่นเขามีวิธีคิดแบบนี้นะครับวิธีคิดอย่างที่ผมบอกไปแล้วทำให้อ่าพอเขาไม่ยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ย เรื่องของทักษะสังคมเขาก็บกพร่องนะครับเพราะว่าเกณฑ์ของทักษะสังคมเขานะครับก็บกพร่องเหมือนกันมันก็เลยทำให้สองอย่างนี้มันไม่สอดมันสองอย่างนี้เป็นตัวแปรที่ทำให้มันไม่สอดคล้องกันกับการที่เขาจะต้องไปเจอกับสถานการณ์จริงๆว่าเวลาแนะนำตัวกับใครอะไรแบบนี้ก็อาจจะ ไม่เหมาะสมกับบริบทของสังคมนั้นๆอะไรแบบนี้หรือว่าไม่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมนั้นๆอะไรแบบนี้นะครับนะก็อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มาอธิบายให้เข้าใจกันนะครับว่านี่คือเหตุผลหลักๆว่าทำไมหมอโชนถึงแนะนำตัวแบบนี้ครับคำถามต่อมาก็คือแล้วในชีวิตจริงอ่ะออทิสติกเนี่ยจะมีการแนะนำตัวเป็น pattern แบบนี้ไหมเนาะคืออย่างนี้ครับคืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัวละครหมอโชนเนี่ยเป็นตัวละครในซีรีส์ทีเนี้ยซีรีส์เนี่ยเขาต้องการออกแบบ character ให้มีความแข็งแกร่งในตัว character ของมันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย character ทุกอย่างเนี่ยมันต้องออกมาชัดเจนเช่นถ้าหมอโชนแนะนำตัวเป็น pattern มันก็จะต้องมีความเป็น pattern ที่ชัดเจนที่ทุกคนดูแล้วรู้สึกได้อินได้ว่านี่คือความเป็นออทิสติกที่แนะนำตัวเป็น pattern อันนี้คือเป็นเรื่องของเราเรียกว่าเรื่องของพวกบทหรือว่าเรื่องของศาสตร์การแสดงอะไรแบบนี้ซะมากกว่าเนาะแต่ถามว่าในชีวิตจริงออทิสติกจะแนะนำตัวเป็น pattern ชัดเจนขนาดนี้ไหมผมมองว่าไม่ขนาดนี้ครับนะกลุ่มออทิสติกที่เป็นกลุ่มออทิสติก high functioning เนี่ยกลุ่มเดียวกับหมอโชนเนี่ยไม่ได้แนะนำตัวอะไรเป็น pattern ถึงขนาดแบบทุกครั้งทุกที่นะครับไม่ว่าจะสถานที่ไหนกับใครนะครับก็จะแนะนำตัวแบบเดิมๆแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยผมว่าจะไม่ขนาดนี้นะครับเพราะว่ากลุ่มออทิสติกในชีวิตจริงเนี่ย High functioning autism เนี่ยมีความฉลาดในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพอสามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้จะสามารถเรียนรู้เรื่องของพฤติกรรมสภาพแวดล้อมหรือว่าคนใหม่ๆได้พอจะเรียนรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาพอที่จะปรับตัวได้เหมือนกันนะแล้วก็กลุ่มนี้อาจจะไม่ถึงขนาดไม่ยืดหยุ่นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พอที่จะเรียนรู้ปรับตัวได้เหมือนกันว่าอ่ะ อยู่กับคนนี้ต้องแนะนำตัวแบบนี้ สถานที่นี้ต้องแนะนำตัวแบบนี้อะไรแบบนี้เขาก็พอที่จะสามารถทำได้แบบเดียวกันนะครับ พอจะปรับตัวกันได้ แต่ถามว่าอาจจะแนะนำตัวอาจจะแนะนำตัวเป็น pattern ไหมนะครับ ก็อาจจะแนะนำตัวเป็น pattern ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่แบบเป็นอะไรที่ชัดเจนขนาดนี้นะครับ คือเรียกง่ายๆก็คือเขาจะทำตามออเดอร์คำสั่ง เช่นถูกพ่อแม่สอนมาว่าเวลาแนะนำตัวต้องพูดแบบนี้ ก็จะจำตามคำสั่งนั้นแบบเป๊ะๆเลย เพราะเขาไม่ยืดหยุ่น ก็จะแนะนำตัวตามคำสั่งแบบที่พ่อแม่สอนมาแบบเป๊ะๆเลย เพราะไม่ยืดหยุ่น แต่ในชีวิตจริงเนี่ยก็คงจะไม่ถึงขนาดแนะนำตัวแบบยาวเหยียดอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็น pattern ที่แบบตายตัวแบบนี้ตลอดเวลา เพราะว่าเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนได้เหมือนกัน หรือว่าหากเขาเกิดการเรียนรู้ใหม่ๆว่าถ้าพูดกับคนนี้ให้พูดอีกแบบนึงเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แบบเดียวกันนะครับเขาก็สามารถเรียนรู้ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะแนะนำตัวเป็น pattern ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับในซีรีส์ขนาดนี้ครับนะ แต่ว่าคนที่เป็นน้อยมากมากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าออทิสติกเนี่ยมันเป็นสเปกตรัมที่แตกต่างกันออกไปร้อยคนร้อยแบบ บางคนอาจจะเป็นน้อยมากจริงๆสำหรับกลุ่ม High Functioning ที่เป็นน้อยมากจริงๆเนี่ยก็อาจจะถึงขนาดไม่แนะนำตัวเป็น pattern เลยก็ได้ครับนะ เพราะคนที่เป็นน้อยมากๆเนี่ยเขาก็พอจะยืดหยุ่นพอตัว แล้วก็พอจะเข้าใจทักษะสังคมระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแนะนำตัวคล้ายๆกับคนปกติได้เลย เพียงแค่ว่าโอเค การแนะนำตัวเขาอาจจะแบบดูไม่ถูกมารยาทไม่ถูกกาลเทศะอะไรแบบนี้ซะมากกว่าอะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาก็สามารถแนะนำตัวค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นพอตัวค่อนข้างที่จะไม่เป็น pattern ได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ยออทิสติกที่เป็นน้อยมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่แนะนำตัวเป็น pattern ครับนะส่วนใหญ่ก็แนะนำตัวปกติเหมือนทุกคนทั่วไปอะครับนะคนทั่วไปแนะนำตัวยังไงเขาก็แนะนำตัวแบบนั้นเนาะเขาก็พูดปกติพูดแบบอ่ะผมชื่อนี้ชื่อนี้ครับผมเรียนอันนี้นะครับอันนี้แล้วก็จบแค่นั้นที่เหลือก็คือแล้วแต่ผู้ฟังละว่าคู่สนทนาเนี่ยจะถามอะไรเขาก็ตอบตามนั้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าแนะนำตัวโดยที่ไม่ถูกมารยาทกาลเทศะอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้มากกว่าเนาะอันนี้ก็คือพูดถึงกลุ่มออทิสติกในชีวิตจริงครับว่าประมาณนี้นะครับนะก็อันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่มาทำความเข้าใจกันครับว่าทำไมพฤติกรรมของหมอโชนเนี่ยถึงมีการแนะนำตัวเป็น pattern นะครับนะก็อย่างน้อยเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ